ยังสู้แม้มาถึงตรงนี้ถ้ายังสารภาพเนี่ยนะคะถ้าสารภาพก็จะไม่ได้รับความเมตตาเพราะว่าคุณสู้มาสุดเสมอแล้วคุณก็ยังด่าเขาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้มองทางว่าน่าจะเป็นลักษณะที่ศาลพยายามจะให้ ปองดองกันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เท็จจริงประการใดดิฉันไม่ทราบดิฉันเห็นตั้งแต่เช้าแล้วคิดว่าเดี๋ยวเขาขึ้นไลฟ์จะพูดตรงนี้ก็ไม่คิดว่าเออ จะมีคนออกมาบอกว่า ตกลงกันแล้วจ่ายหกหมื่นจะจ่ายเดือนไหนอะไรยังไงจะมีการขอขมาอะไรยังไงโดยขาหมูนะคะตามคลิปเนี่ยเอาออกมาพูดดิฉันไม่ทราบว่าเขาไปทราบมาได้ยังไงตัวดิฉันเองดิฉันไม่ยืนยันนะคะแต่ถามว่าคิดไว้ไหมว่ามันจะออกแนวนี้ดิฉันคิดค่ะ ดิฉันคิดว่าทางรอดทางเดียวของไอ้ไหลคือต้องยอมกราบตีนต้องยอมขอขมาต้องยอมเพื่อที่จะให้ถ้าจะให้ดีก็คือว่า ยอมทุกอย่างยังไงก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ขอให้มีการถอนเพราะว่า ถ้าถอนมันจะไม่มีคดีแบบเดียวกันกับที่บุมน้อยถอนให้พวยคือทำให้ไม่มีคดี นะคะ ทำให้ไม่มีคดีตกลงรับนี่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 กันแล้วถอนนะคะถ้า ตกลงกันแล้วแค่รับสารภาพแล้วก็ศาลพิพากษาอันนี้มันจะเป็นคดีติดตัวไปอีกหนึ่งคดี ถ้าไปเจออะไรอีกดอกหนึ่งไม่ว่าจะของใครความซวยจะบังเกิด ไอ้ไหลน่าจะต้องขอเป็นถอนแล้วก็คือเท่าไหร่เท่ากันอีก้อยถ้าเป็นจริงตามที่ขาหมูมันว่านะคะอันนี้ดิฉันไม่ทราบดิฉันไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะคะแล้วดิฉันมองว่าถ้ามีเรื่องออกมาไอ้ขาหมูรู้แต่สาวิตรีเงียบนั่นน่าจะแปลว่าศาลน่าจะมีคำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้เรื่องนี้มันกลายเป็นอะไรที่เป็นเป็นประเด็นขึ้นมาคิดว่านะคะคิดว่าแต่อันนี้ดิฉันไม่ทราบว่าเป็นจริงหรือเปล่านะแต่เขาลงรายละเอียดเยอะนะคะถึงขนาดรู้ว่าไอ้หกหมื่นเนี่ยจะจ่ายกันเดือนธันวานะมันลงรายละเอียดเยอะแต่แปลว่ามันน่าจะจริง แต่รู้มาจากใคร นะคะตัวเขาเองก็สนิทสนมกับใคร อีก้อยอีก้อยมาเล่าเลยอีก้อยมาเล่าอีกแล้วคุณปอสวัสดีค่ะ ไอ้ไหลมีอะไรต้องบอกแม่นอกไส้มัน น่าจะเป็นไปได้ที่ไอ้ไหลบอกแม่นอกไส้แม่นอกไส้บอกไอ้พวกนี้ให้มีทำมาหาแดกนะคะก็เลยเอาออกมาพูดในส่วนตัวดิฉันดิฉันยืนยันว่าดิฉันก็นั่งรออยู่ว่าเออเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็น เงียบไปคาดว่าจะ คงจะคุยกับทนายอะไรอยู่นะคะมีหรือไม่ก็ไปกินเลี้ยงกันและความเงียบปกติเธอจะต้องบอกว่าเออวันนี้เป็นอะไรยังไงหรือไม่ก็คือส่งอะไรสักนิดนึงมาบอกให้เราสบายใจนะคะว่าโอเคเรียบร้อยโดยมากดิฉันจะบอกว่าถ้ามันเรียบร้อยไม่ต้องพูดอะไรมากก็ได้ส่งอะไรมาให้เราคลายใจคือไม่ต้องมาเล่าว่าอันนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเล่านะเอาแค่ให้เรารู้ว่าโอเคคดีอะไรทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีเป็นอะไรตัวยิ้มยิ้มให้เราให้เราสบายใจว่าเออเราจะได้ไม่ต้องห่วงนะคะแต่นี่ปรากฏว่าก็ไปเจอของนายนทีใจบุญอันนี้ขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไปรู้มาจากไหนไม่รู้จริงหรือเปล่าดิฉันยืนยันให้ไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะได้รู้มาจากคนที่รู้จริงเพราะดูจากการลงรายละเอียดนะคะการลงรายละเอียดว่าจะต้องจ่ายเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรพวกนี้แสดงว่าคนนี้น่าจะรู้จริงอยู่ ก็ยังไม่รู้นะคะคุณป๋อว่าเท็จจริงเป็นอะไรยังไงนะคะคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะคะศาลน่าจะมีวิธีเพราะก็เห็นอยู่ว่าเจอไปคดีนี้ไอเวรนี้ก็ไม่ทำไม่ยอมทำอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะมีตัวสัญญาผูกมัดเอาไว้ให้ง่ายกว่านั้นนะถ้าไม่ทำจะต้องโดนนั่นโดนนี่อะไรทันทีคุณปลายฟ้าสวัสดีค่ะนะคะ อะไรนะคะน้องพันท้ายพิมพ์พิมพ์ค่ะเดี๋ยวอ๋ออยากได้มงกันใช่ไหม <laughs> อ๋อนี่นี่ตบตีกันแย่งมงนะคะยานพูดอยู่นี่ไม่ได้สนใจตบตีกันแย่งมง <laughs> โอ้ยตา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 ยจะเอากันทำไมเนี่ยมงมงมันก็มงหลอกๆ <laughs> แล้วก็ต้องขยันพิมพ์กันใหญ่เลยเนาะต้องเอามงให้ได้ <laughs> ฮัลโหลคุณน้องตองสวัสดีค่ะก็อันนี้ดิฉันบอกก่อนว่าดิฉันไม่รู้เลยว่าที่ศาลเป็นอย่างไรนะคะบางครั้งการที่สาวิตรีไม่พูดอะไรดิฉันก็จะเดาว่าแปลว่าไม่มีปัญหามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดิฉันไม่ได้ทราบอะไรแต่พอมาเห็นตรงนี้ก็เอ๊ะเพราะมีคนเอามาให้ดูก็ยังว่ามันรู้ได้อย่างไรนะคะ มันรู้ได้อย่างไรการจะรู้ได้อะเขามีหลังบ้านกับใครกับอีก้อยอีก้อยมีหลังบ้านกับไอ้ไหลก็น่าจะรู้มาจากทางนั้นแต่ดิฉันสงสัยว่าการที่ก้อยเอามาพูดอย่างเงี้ยมีสิทธิ์หรือเปล่า เพราะว่าถ้าให้เดานะคะศาลมุกดาหารกราบนมัสการหลวงน้องนทีพงศ์ค่ะตอนนี้ศาลมุกดาหารเขาเคี่ยวมากเลยนะคดีกกอกพอเห็นหน้าปุ๊บกกอกใช่ไหมเขาจะสั่งห้ามก่อนเลยว่าห้ามเอาออกไปห้ามเอาไปนู่นไอ้นี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังใครก็ตามทีที่เอาออกมาพูดก่อน มันจะเหมือนกับว่าคือไม่ให้เกียรติศาลนะคะก็อาจจะถูกตำหนิถูกอะไรยังไงในรอบหน้าอันนี้ไม่รู้นะเอ่อว่าไอ้ขาหมูเนี่ยมันไปเอามาจากไหนแต่คาดเดาว่าเอาจากอีก้อยถ้าเอาจากอีก้อยก็ออกมาจากไอ้ไหลนะคะก็น่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็นไอ้ไหลอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ไม่เคารพเคารพอะไรเลยอาจจะเป็นแบบนั้น <coughs> คุณปพิชยาบอกว่าน้องสดิ้งตั้งใจเรียนรับปริญญาทำงานมีเงินเดือนแต่งงานดูแลแม่ให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดในในชีวิตนะคะคือ ทางเดินชีวิตค่อยๆเดินค่อยๆก้าวไประมัดระวังอันนี้ดีที่สุดคุณมาลัยสวัสดีค่ะคุณงดงามสวัสดีค่ะ เหรอคะอันนี้ดิฉันไม่เห็นนะคะอันนี้ดิฉันไม่เห็น ไม่ทราบเหมือนกันไม่ไม่ได้เข้าไปดู